สวัสดีครับ ก็ใครที่สนใจหนังสือภาษาจีนนะครับ ผมแนะนำร้านหนังสือเพ็ญวัฒนานะครับ จะมีเฉพาะในงานหนังสือ ศูนย์สิริกิติ์นะครับ ที่มีเดือนมีนากับตุลานะครับ ใครสนใจหนังสือจีนเนี่ยภาษาจีนนะครับ ลองแวะมาที่นี่ จุดเด่นที่นี่ที่ต่างจากหนังสือจีนของเจ้าอื่นก็คือเขา import มาจากเมืองจีนนะครับ แล้วก็จะมีพวกซีดี มีคู่มือ จะมีเสียงให้ฟังนะฮะ พวกหนังสือเป็นที่มีซีดีประกอบนะฮะคือเมื่อก่อนเรียนภาษาจีนเมืองไทยเนี่ยจะเรียนกับเหล่าซือ มีแต่คัดมีแต่ท่อง สำเนียงนี่อาจจะไม่เป๊ะ แต่ว่า อันนี้เป็นสำเนียงปักกิ่งขนาดแท้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจหนังสือจีนภาษาจีนนะครับ แนะนำมาให้ลองมาเนี่ยครับร้านหนังสือเพ็ญวัฒนา เพ็ญวัฒนาจัดจำหน่ายนะครับในงานหนังสือ สิริกิติ์ทุกปีอยู่ใน Plenary Hall นะครับ ผมก็ซื้อหนังสือจากที่นี่นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับเพ็ญวัฒนาจัดจำหน่ายครับผม